วันที่ แปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ร่างที่เน่าเปื่อยถูกค้นพบในช่องเก็บสัมภาระหน้าของรถเทสลาคันหนึ่ง ที่ถูกลากเข้าอู่เก็บของ ย่านฮอลลีวูดฮิลส์ ลอสแอนเจลิส รถเทสลาคันนั้นจดทะเบียนในชื่อของเดวิด หรือเดวิดแอนโทนีเบิร์ก เจ้าของเพลงดังอย่าง
I don't care how long it takes.
ร่างนี้ถูกระบุว่าเป็นเซเลส ริวาส เฮอร์นันเดส เด็กสาววัยประมาณ สิบห้า ปี ที่เคยแจ้งหายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพศพถูกพบในสภาพเน่าเปื่อยรุนแรง และถูกห่อด้วยถุงพลาสติกในช่องหน้า สาเหตุการตายยังไม่ถูกสรุปอย่างเป็นทางการ และไม่มีการตั้งข้อหาใดๆต่อเดวิดขณะนี้ หลังเรื่องนี้เปิดเผย เดวิดได้ยกเลิกคอนเสิร์ตที่เหลือ และระงับการโปรโมทโปรเจกต์หลายรายการ ตำรวจได้ดำเนินการค้นที่บ้านที่เขาเคยพัก และยึดอุปกรณ์บางอย่างเพื่อตรวจสอบเพิ่ม คดีนี้จึงถูกตั้งเป็นคดีฆาตกรรม และยังคงมีปริศนาอีกมากมาย ใครเกี่ยวข้อง ทำไมร่างถึงอยู่ในรถนั้นนาน และความสัมพันธ์ระหว่างเซเลสกับเดวิดเป็นอย่างไร